สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกท่านทุกคู่ทุกคนค่ะ ไปหาหน่อไม้มาหาไม้หาหวายมาเนาะ ปอกไปแล้วอัน อันนี้สิเป็นหวายปอกเรียบร้อยแล้วจะต้มแกงนะคะ ทุกคน อันนี้สิเป็นหน่อไม้หม้อใหญ่ ที่ทำ หน่อไม้ดอง มากินกันย่าเด้อทุกคน หน่อใหญ่ๆสะอ่อน ปอกเรียบร้อย นะคะทุกคน ขาวอวบอวบเนื้อในใหญ่ๆเนื้อในอ้วนๆส่วนคุย <laughs> สไตล์ย่ามาก็ต้องร้องเพลงไปก่อนนะคะทุกคน มาทำหน่อไม้ดองกันเด้อ ไว้อยู่ไว้กินส่วนต้มก็ต้มส่วนแกงก็แกงเนาะ เอาไว้กินเวลานั้นเราก็เอามาสุบ มาต้มต้มแล้วก็สุบคือแกงใส่ปูใส่ปลา กินได้ลูกหลาน ส่วนมันมีหน่อไม้มันหน้าแรงน้ำที่หายาก เนี่ย ไว้กินไว้อยากยาม หน้าแรงยามมันอึด ไปหาเห็ดปวกโอ้ยได้หน่อยเดียว เห็ดปวกไม่ค่อยออก อันแม่น้องโบไม่รู้เพิ่นไปหาใส่เห็ดขมได้เยอะเยอะ ส่วนหญ้าลงไปหาพุ่นโอ้ยน้ำมันท่วมลูกหลานท่วมเต็มไปเลย ก็เลยไม่ได้เห็ดมา ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน สวยๆหน้ามน น่ารักยิ่งใจมอบมา
พอแล้วเออก็ได้หรอกเดี๋ยวมีทุ่มความ
ลูกหลานของย่าใจดีที่มีเมตตา มีความกรุณาเมตตากับย่าคนนี้ คุณย่าคนนี้อยากขอบคุณจากใจ ขอบคุณหลายๆ ลูกหลาน เอฟ ซี ทุกคน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงปกป้องรักษา ลูกหลานของย่าเถิดนา เถิดนา พระคุ้มครองลูกหลานของย่าทุกคน แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกคู่ทุกคนเถิดนา จงให้ลูกหลานของย่าอยู่ดีมีสุข สุขภาพแข็งแรงทุกวันทุกคืน เอฟ ซี ทุกท่าน จงอยู่ดีมีแหง อยู่ได้แข็งแรงทุกคืนทุกวันลำไป คุณย่าคนนี้ขอบคุณจากใจอีหลี บ่มีลูกบ่มีหลานคุณย่าบ่ได้มีวันนี้ <laughs> ขอบคุณหลายๆนะคะลูกหลาน เอฟ ซี ทุกคนบ่มีลูกบ่มีหลานมาเบิ่งมาแย่ง ย่าก็บ่มีวันนี้แล้ว ยังดีมีลูกหลาน เอฟ ซี ทุกคนกับกับบ่เหมือนบ่แม่น เอฟ ซี กับนับถือว่า เป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้อง
เนื้อเห็ด
ลูกๆหลานๆทุกท่านนั่นแหละ ป้าน้าอามาเบิ่งมาแยง เกื้อกูลเราไปคนเดียวก็ไปไม่รอดใช่ป่ะลูกหลานทุกคน
โอ้พอเลย นี่ก็เครื่อง
จดจำสิ่งดีๆในใดไม่ดีในใดงามก็จดจำไว้เนาะ เฮ็ด
อ่อนดีอยู่
เฮ็ดไป ทำความดีเอาไว้เนาะลูกหลานทุกคู่ทุกคน สู้ๆ ถ้าใครทำดีก็ต้องได้รับ ความดี นะคะทุกคน ไม่ใช่ว่าโอ้ยศาสตร์นี้ศาสตร์หน้าศาสตร์นี้แหละค่ะทุกคนทำดีอะไรกับ ผลตอบแทน เรามา คิดดีทำดีต้องได้ดี
เนื้อเห็ดมาไอเห็ด
ซื้อยาก่อน
แล้วก็แบบไหน มันกัน เป็นของสั่งใส่แบบบ่ไอติม
ฝากข่าวข่าวถึง น้องที่น่ารักในเด้อยังคิดฮอด เป็นห่วงเป็นใยคือเก่าเด้อลูกๆหลานๆทุกคู่ทุกคน
อันนั้นเขาเสื้อ
ย่ากับบางครั้งก็บ่ค่อยสิได้ลงคลิปวันละคนสองคนวันละคนบางทีก็ไม่ลงเนาะ
หืม
ของมาของข้าว
เทออกแล้วนะกะทิจะ
ยังไงก็ยังรักคือเก่า คอยเบิ่งคอยแยง บางครั้งก็ท้อนะทุกคนท้อ บางทีลงไปไม่มี ใครดูหรือว่าดูเล็กน้อยเนาะ
เหี่ยวเขาให้ยังยา
มันก็ท้อมันก็แท้ลูกเหนื่อย เหนื่อยใจ ท้อ แต่ย่าก็สู้ ทนไปนำลูกนำหลานในบางครั้งก็จะไม่รู้ไม่มีอะไรท่ายลูก ไม่รู้จะท่ายอะไรเวลาเรากินข้าวส่วนมากอะบางเทื่อกับบ่มีกับข้าวกินเนาะ บางทีก็นึ่งพักไว้เนี่ย แก้วไปล่าอย่างเงี้ย ก็เลยไม่มีอะไรลงให้ดีให้ดู อันใดดีๆคอยลงให้ลูกหลานดู จะไปลูกลูกหลานสิเบื่อโอ้ยคุณย่าเอ้ยว่าสัน
แล้วก็แบบเก่าๆดูว่า
เออกินข้าวแบบเก่าๆก็ แบบง่ายๆว่า แก้วปลาลอกปลาล่าเงี้ยยากเลยบ่อยากถ่ายให้ดู ช่วงนี้มันช่วงโควิดลูกเอ้ยลำบากยาก อันไหนมันประหยัดได้แล้วก็ประหยัดส่วนมากก็สิเก็บกอมหอมริบเงินคำได้มากะ นั่นแหละเก็บไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำกิน กับข้าวเออเราก็ยังหาเอาปูปลาในคลองมั่งแล้วเทื่อไม่มีเราก็ จิปลาล่าปลาลี่พริกผักตำแจ่วเข้าไปก็เออจำได้ขอให้อย่าคาดเข้า คาดเข้าก็คือไปไม่รอด ชีวิตคนเรา ต้องสู้ต้องทนลิ้นลนเนาะลูกหลานทุกคน ยังได้ลิ้นลนไปก่อน ได้ครึ่งหม้อลูกหลานเอ้ยกินไปทำไป นี่ก็หน่อใหญ่ๆงามๆ ไม้ป่า เครือวายก็พูนไปตัดมาได้น้อยเดียวหนาม ตัดไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ล็อกกี้ไปไหนมา
โอ้มาชมอีก
อ่า
ใช้ไว้วัน
โอ้มีกวดหากวดใส่พอเอ้ย <laughs>
มาใส่เอาไว้ต้ม ซุปกินจักมือ
อันต้องเผาสุกอะอยากสุกเลย
ซุปกินอร่อยอร่อยอร่อย
สุกไม่ดองนะ
นะ
สุกไม้นี่นะ ได้ยากเลย
ปวดหัวเว้ยปวดหัวเป็นอย่างนี้
ปานเดียว ปวดหัวแล้ว
อืม มาถึงปวดหัวปวดหัวลุกขึ้นมายังไม่ปวดหัวอยู่
ฉันกินข้าวแล้วฉันฉันกินยา ยาแล้วยังเดี๋ยวเอายานะให้กินยาพารามันเอาไม่อยู่หรอกปวดมันก็พักเดียว ก็ตึบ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 เหมือนเดิม
ยามันให้ลาดเข้าไปมึงลาดกูก็ยังเศร้า
อย่าอันนั้นเหรอ
เป็นน้ำแล้วมึงกูก็ยังปวดมึงวินกูก็กูปวดคือกันมึงลาดเข้าไปกูกูยัง พักนึงกูยังเล่นไปหาหอยได้
เบิ่งไกลๆตาเนี่ยเมา
วินวินเลยพอ
อืม มันเริ่มไกลๆมันโดนบ่ได้
ร่างกายอ่อนเพลีย
บ่นี่ บ่
เดี๋ยวจะเอายาให้
จับนี้ตัด
เที่ยง ก็เสร็จแล้วพอเลย
น้ำไว้ ต้ม
ขอบคุณมากนะคะ ทุกคู่ทุกคนเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลูกลาหลาน จะยาวไปเนาะให้ลูกหลานดีมีแห้งความ เจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนา ทุกสิ่งทุกอย่างสุขประการ การเงินการทองก็ขอให้ร่ำให้รวยเด้อ เอฟ ซี ทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ